คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผมช่องทีมงานนะครับผมกำลังตอนนี้ FC ก็รอตัวเลขของคุณพี่นุปายในงวดวันที่ 1 ตุลาคมนี้อยู่นะครับคุณพี่นุปาย
ค่ะ
มีแนวทางแล้วหรือยังไงครับผมสำหรับตัวเลขของคุณพี่นุปายในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 ตุลานี้ครับผมนะครับ
มีแล้วค่ะ
สำหรับคุณพี่นุปายจะมาวางเป็นแนวทางเป็น2ตัวล่างหรือว่ายังไงก่อนครับจะให้ FC ในวัน
คือสองตัวล่างก่อนค่ะ
ครับผมนะครับวันนี้ขออนุญาตเทียบวันนะครับผมนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่18ครับ
ครับ18เวลา
18เวลา5 โมง
เวลา 11:21 น.
อ๋อ21
นะครับผม ครับผมนะครับเทียบเวลาแล้วเนาะของวันนี้นะครับผมนะครับสำหรับตัวเลขของอนุปายนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอากระดาษขึ้นให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวเลขของอาจารย์นุชปายเนาะนะครับงวดที่ผ่านมานะครับอาจารย์นุชปายให้35นะครับผมแต่อาจารย์นุชปายให้ล่าง35นะครับผมแต่35มาเข้าอยู่บนนะครับผมนะครับเนาะยังไงก็เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับ
ค่ะ
FC ท่านใดที่มีโชคกับอนุปายก็ยังตามได้อยู่นะครับผมนะครับวันที่22นะครับผมท่านผู้ชมนะครับวันที่22อนุปายจะมาวาง3ตัวบน3แล้วก็2ตัวบนนะครับวันที่22เรามีนัดกันนะครับผมปักหมุดรอได้เลยนะครับผ่านทางทีมงานเราทุกช่องนะครับผมนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่ตามอนุปายอยู่นะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่เตรียมปากกานะครับผมและก็เตรียมสมุดเตรียมจดไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์นุชปายท่านได้บอกแนวทางมานะครับผมครับอาจารย์ครับผมให้เขียนคำว่าล่างใช่ไหมครับผม
ล่างค่ะ
ล่างเนาะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผมล่าง ครับ
วันนี้ปล่อยล่างก่อนใช่ไหม
ครับผมล่างเรียบร้อยแล้วครับผมนะครับมีตัวไหนบ้างครับในการจับคู่หรือยังไงก่อนให้เขียนลักษณะแบบไหนก่อนครับ
จับคู่เลยค่ะ
ไม่มีเด่นให้เหรอ
จับคู่นะครับผมนะครับ
จับคู่เลยค่ะ
จับคู่ครับผมนะครับจับคู่มีกี่ชุดกี่หางครับอาจารย์
จับคู่จะให้ประมาณ6ชุดก่อนนะคะ
ครับผม
6ชุด
มีตัวไหนบ้างครับ
56ค่ะ56วงไว้เลย
5 6วงไว้เลยนะครับ
5 6
วงปากกาแดงไว้เลยเนาะครับผม
ค่ะ
ครับ
54
5 4ครับผม
16วงไว้ค่ะ
1 6
วง16
วง1 6
14
ครับ
14
1 4ครับผม ต่อเลยครับอาจารย์
01
01
0 1ครับผม
06
06
06ครับ
สุด
ครับผมครับมีที่วงให้ก็คือ56แล้วก็162ชุด2หางนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ที่ให้วงในสีแดง
ค่ะใช่ค่ะ
มีตัวเลข
อันนี้คือแบบค่ะ
มีตัววิ่งบนวิ่งล่างหรือยังไงไหมครับผมสำหรับตัวเด่นสำหรับเลขหลัก10หลักร้อยนะครับผม
ตัวเด่นคือ มันคือแบบมันกลัวคือแบบมันกลัวหนึ่งอ่ะ คือแบบมันกลัวหนึ่ง
ครับ
กลัวหนึ่งกับหก
กลัว1กับ6อาจารย์จะให้เป็นตัววิ่งล่างนี้มีตัววิ่งไหมครับผมอาจารย์หรือยังไงครับหรือต้องรอทีเดียวในวันที่22เลยหรือยังไงครับ
เดี๋ยวรอวันที่22ค่ะเดี๋ยวจะสั่งวิ่งค่ะ
ครับผมนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยว ให้ท่านผู้ชมนะครับไปหาเลือกซื้อฉลากกินแบ่ง
56คือ 56ไม่ต้องกลับนะคะ56คือตรงเลยนะซัดตรงเลยนะ16ก็คือ16ตรงนะคะ
อ๋อ
5616ไม่ต้องกลับ
ครับผม5กับ 6แล้วก็16นี้2ที่วงกลมให้นี้ห้ามกลับนะครับเดี๋ยวครับให้ท่านผู้ชมเตรียมแคปนะครับผมนะครับแคปเลยเด้อท่านผู้ชมนะครับผมท่านใดที่สะดวกแคปก็แคปได้เลยนะครับผมสำหรับ
ค่ะ
FC นะครับ นะครับผมท่านผู้ชมนะครับสะดวกแคปนะเดี๋ยวเราขึ้นให้แคปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับท่านใดที่แคปไม่ทันนะครับเนาะสำหรับท่านใดที่จดทันก็จดไปพร้อมกันสำหรับตัวเลขของอาจารย์นุชปายวางมาทั้งหมด6หาง6ชุดนะครับสำหรับล่างก่อนนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่1ตุลาคม64นี้นะครับผมนะครับทางอาจารย์นุชปายและก็ทางช่องและทีมงานของเราก็ยังคงเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับอาจารย์นุ
เดี๋ยวย้ำนะคะคือบนล่างนี่คือ4670นะคะ4670บนล่างบอกวันนี้ไว้ก่อนนะคะ
ครับผม บนล่าง
4670
มี4มี6มี7มี0
ค่ะ
ครับให้เขียนเลยไหมครับผม
เพราะว่า ค่ะ
เลขเป็นตัวเลขวางมาเนาะ
4670บนล่าง
4 6
กาบอกแล้ว
7 0
ค่ะ
บนล่างเลยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่า คือมันมี76อีกตัวหนึ่งแต่ถ้าเราเอา คือ ถ้าว่าเราปล่อยไปหลายตัวแล้วคือเราก็โดนว่าอีกอะเพราะว่าเราไปอ่านใต้ YouTube ไงบางครั้งคือเราโดนอะ
ก็ครับอาจารย์นุชปายเพราะว่าเราเป็นคล้ายๆกับสาธารณะแล้วนะครับอาจารย์ต้องเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะครับผมนะครับ
ค่ะ
เหมือนกับเสียงอาจารย์ไม่ค่อยสบายเลยครับอาจารย์ช่วงนี้อาจารย์พักผ่อนเยอะๆหน่อยนะครับผม
ค่ะ ค่ะคือแบบเมื่อคืนนี้คำนวณฮานอยด้วยค่ะ
ครับผมแล้วอาจารย์ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
รับสายไม่ทัน
FC ถ้าอยากที่จะติดต่ออาจารย์โดยตรงอาจารย์อย่างฮานอยของอาจารย์นี้สามารถที่จะให้ FC เข้าไปในกลุ่มได้ไหมครับเบอร์โทรของอาจารย์ให้ขึ้นไหมครับผม
ได้ค่ะก็คือ
เบอร์โทรของอาจารย์นุชปายนี้ให้ขึ้นเบอร์โทรโดยตรงหรือว่าให้ขึ้นเบอร์ไหนครับผม
ให้ขึ้นเบอร์โทรโดยตรงเลยค่ะ
ครับเบอร์ที่เบอร์0957652991นี้ถูกต้องไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะหรือว่าจะให้เบอร์คือแอดมินก็ได้ค่ะคือให้คือแบบคือให้
ครับ
add ไลน์ไปเลยคือแบบไม่ต้องโทรเพราะว่าคือแบบ มี FC บางครั้งคือโทรไปและแอดมินก็กำลังดึงคนเข้ากลุ่มนี้ค่ะ
ครับผม นะครับผมเนาะ นะครับผมสำหรับ SC นะครับผมท่านใดนะครับที่อยากจะเข้ากลุ่มไลน์นะครับของอาจารย์นุชปายก็สามารถ add ไลน์เข้าไปเบอร์นี้ได้เลยนะครับ087นะครับ077 3899 นี่คือเบอร์ add ไลน์นะครับผมนะครับไม่สะดวกโทรเด้อสำหรับเบอร์นี้เบอร์ที่ใช้ในการ add ไลน์เท่านั้นนะครับผมท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะติดต่ออาจารย์โดยตรงนะครับผมนะครับหรือท่านใดที่อยากจะมีแนวทางอยากจะสอบถามอาจารย์เป็นการส่วนตัวก็สามารถโทรเข้าไปได้ตามเบอร์ของอาจารย์นุชปายให้มาเบอร์นี้นะครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็สามารถที่จะกิ้งก้างเข้าไปสอบถามได้นะครับบางท่านก็โทรติดบางท่านก็โทรไม่ติดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะครับครับอาจารย์ครับผมครับสุดท้ายท้ายสุดนี้อาจารย์มีแนวทางเด็ดๆสำหรับงวดนี้มีความมั่นใจไหมครับสำหรับ2ตัวล่างของงวดที่1ตุลาที่อาจารย์ปล่อยมาวันนี้นะครับผม
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเหมือนเดิมเนาะแต่ต้องรอวันที่ 22
56 คือแบบ56ไม่ต้องไปเคลื่อนเขานะคะ คือแบบไม่ต้องโยก คือแบบไม่ต้องกลับ
ครับผม
เราให้ 56ก็คือ56 16ก็คือ16นะคะ ไม่ต้องกลับ
ครับผมนะครับขออนุญาต
56 ไม่ต้องกลับ16ไม่ต้องกลับ
ครับขออนุญาตโชว์ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะ ครับวันครับผมนะครับขออนุญาตโชว์ให้ FC แคปแป๊บหนึ่งนะครับผมนะครับ นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมก็เป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมท่านผู้ชมถ้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมกดไลค์กดแชร์1ไลค์1แชร์นะครับวันที่22นะครับผมเด้อวันที่ 22เรามีกัน
แล้วก็วันที่ 22 จะสรุปบนแล้วก็สรุปล่างสรุปหมดเลยนะคะ
ครับ
อย่าลืมนะว่าเด่นบนล่าง 4670 นะคะ 4670
ครับผม4670นี่คือเด่นบนล่างเนาะนะครับผม 4670อาจารย์ให้ไกด์มานะครับผมไกด์ทางมาก็คือ4670สามารถ
ค่ะ
พุนได้เลย
หรือไม่มันอาจจะมาพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ
ครับผมนะครับก็ตอนนี้ทางแอดมินก็ไม่ขอรบกวนอาจารย์มากนะครับฟังเสียงอาจารย์แล้วเหมือนกับพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะครับไม่อยากจะรบกวนอาจารย์มากนะครับผม ครับอาจารย์ครับต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับที่มาวางนะครับวันที่22อาจารย์สะดวกเวลาเท่าไหร่ครับผมทางแอดมินจะได้รอครับ
ค่ะ วันที่ 22 ประมาณสักแบบชอบ 4 นะ
ครับผม
เดี๋ยวประมาณสักประมาณกี่โมงนี่คะประมาณ 6 ก็ชอบนะ 6เนี่ย
ครับผม
ใช่ให้ guideline มาว่า4นะฮะ
ครับ
<laughs> ชอบ4
ประมาณกี่โมงครับ
4 แล้วก็ 6 แล้ว
เออให้ guideline มาไหมเนี่ย
4664
อาจารย์นุช
ใบมา
บ่
ไป
ใบมา
ใบมาเท่านี้ 4กับ6 เนี่ย
4 6 เลยชอบมากชอบจริง
ครับ ก็ประมาณ4 โมงเช้าหรือ6 โมงเย็นก็มีอยู่2ทางเนี่ยเนาะอาจารย์เนาะเดี๋ยวยังไงก็ติดตามได้ทางทีมงานเราทุกช่องนะครับผม ครับต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับผมที่ได้มาแบ่งปันในงวดวันนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับผมขอบคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณอาจารย์นุชปายนะครับผมนะครับเมื่อกี้เราได้สัมภาษณ์เสียงกับอาจารย์นุชปายนะครับผมนะครับเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่แคปหน้าจอไม่ทันเนาะนะครับเราจะให้แคปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่คือตัวเลขของอนุชปายนะครับงวดนี้นะครับวันนี้นะครับผมปล่อยมาเฉพาะล่างก่อนนะครับผมปล่อยมาเฉพาะล่างก่อนเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับพี่น้องเฮาก็นำไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมนะครับเป็นแนวทางนะครับผมนะครับ ก็ลองไปหยิบจับมึงนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมถ้าชอบก็ลงทุนเด้อครับเด้อถ้าบ่ชอบก็จดๆไว้ก่อนนะครับผมนะครับนั่นคอยไปมึงไปวิเคราะห์เอานะครับไก่มือคอยเสมาวิเคราะห์ให้ทีนึงนะครับผมนะครับวันที่22นะครับผมเรามีนัดกันกับอนุชปายนะครับ ผมนะครับจะมาวางแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ2564นะครับของงวดวันที่ของ 3 ตัวเนาะนะครับเป็น 3 ตัวแล้วก็
สาม
2 ตัวบน อาจารย์นุปายจะมาวางวันที่ 22 นะครับ
แม่นครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะครับเรา2คนนะครับไอ้บงพองอสรถิ่นอีสานแล้วก็คนกับช้างแล้วก็ทีมงานของเราทุกท่านที่รับชมอยู่นะครับที่ได้ส่งคลิปไปนะครับผมต้องขอขอบคุณการติดตามขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับผมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ